พ่อแต้มคนเดิมเนาะครับเนาะ พ่อแต้มคนเดิม Channel เปิดไมค์พี่น้อง
ครับอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ เห็นกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับนี่คือรัฐบาลไทยครับผมของบ่าวแหลมบ่ได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามกันจักเทื่อลงตั้งแต่ในกลุ่มครับผมกับกลุ่มนัก YouTube นำกันครับมื้อนี้จะลงครับผมรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมครับเลขวิ่งเลขรูดกับฟันตัวเดียวเหมือนเดิมครับผมอ่ะมาเบิ่ง
เรียกบ่หลายหาง
ครับ ครับกับรัฐบาลไทยครับผม วันที่
สิบหก
สิบหกเนาะ
สิบหกมีนาคม
ตัวหน่อยไปบ่เหรอ
เมื่อหน่อยหรอก
สิบหกมีนาคม
ส่งเลย อีกมัน
รัฐบาลไทยครับผม ครับมื้อนี้พาเบิ่งแนวทางครับผมของบ่าวแหลม
บนล่างบ่
ครับผม
บนล่าง
บ่ค่อยเขียนอะไรกะงึกงักงึกงักลายมือก็ได้ <laughs> มันเป็นติดๆจังได๋บุเป็นขีดบ่ไป
กาแฟกินก็กินแต่ก็ของมีหัว กาแฟกิน แก้วละหกสิบ
บนล่าง วิ่งครับผม
บนล่างวิ่งนะพี่น้องนะ
ครับ
ห้าตัวเดียววะ
ครับผม
อืม
ครับทาสีจักหน่อย เห็นเด่นๆครับฟันหาตัวเดียวครับพี่น้องเลขวิ่งครับสายวิ่งสายลูดบ่ควรพลาดครับผม
ฟันห้าเจ็ดตัวเดียวเน้นๆพี่น้อง เอาหาเจ็ดเจ็ดหากลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับอ่ะมาเบิ่งตัวกันตัวร่องครับผม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สี่ห้า หนึ่งเจ็ดครับผม ครับอันนี้คือตัวกันตัวรองกันนะครับเนาะ
เบิ่งทั้งปีนเดี๋ยวก่อนพี่น้อง
ครับเดี๋ยวจะเอาทางชัดๆกลับขึ้นไปให้ครับผม
อืม มาเบิ่งเลขสามตัวนั่นพี่น้อง
ครับเลขสามตัวครับผมฝากพี่ฝากน้องอีก หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดครับผม
ครับ
ครับเลขสามตัวนี้เด่นให้หางเดียว
โอ้ก็มีหนึ่งหนึ่งผมแล้วพี่น้องเนาะหนึ่งห้าเจ็ดน้ำ
ครับ มีหนึ่งหาเจ็ดนำ
ครับเอาเพลงได้สั้นบ่าวแหลมงวดนี่มั่นใจบ่เลขวิ่งเฮา
ครับ เลขวิ่งมั่นใจครับผม
ครับ
ครับ
อืม
เลขวิ่งนี่ถือว่าเก่งอยู่ครับเข้ามาทุกงวด
เลขวิ่งบ่พลาดเนาะ
ครับบ่พลาดจักงวดครับผมเลขวิ่งตัวเดียวนี่ถือว่าครับถูกใจสายวิ่งอยู่
สายวิ่งสายแลนบ่
เออสายวิ่งสายแลน
ครับสายวิ่งสายแลน
สายวิ่งสายหลุดบ่ควรพลาดเตี้ยนปาตันหรือว่าบ่าวแหลมพารวยมั่นใจได้พี่น้องเด้อครับเท่าที่เห็นกันอยู่กับเลขวิ่งบ่หลุดจากงวดดอกแต่ว่าจับคู่นี่บ่ใครเข้าเนาะ
ครับ ครับจับคู่นี่บ่ปานใด
เอาฉะนั้นแล้วพี่น้องสายวิ่งสายหลุดได้พี่น้องเด้อเอาท่านเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนปาตันหรือว่าบ่าวแหลมพารวยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับรอแหล่ได้พี่น้องเด้ออ่า
รอแล่บ่เด้
เออรอแหล่บ่เป็นรอเหลาเด้
อืมโอ้รอแล่บ่เป็นรอเหลาอ๋อเอาขอบคุณหลายๆครับผม
รอแหล่ เออรอเหลา อ่ะ
ครับผม
อ่าเอาบ่สนุกสนุกเอาหัวมากันนำเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนี่วันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนาะครับเนาะรัฐบาลไทยบ่าวแหลมพารวยครับบนล่างวิ่งรูดห้าตัวเดียวพี่น้องฟันเน้นๆห้าเจ็ดนะครับส่วนตัวกันตัวรองก็มีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สี่ห้า หนึ่งเจ็ดครับเลขสามตัวกันหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งห้าเจ็ดพัดล่มพัดแล้วก็สี่ห้าเจ็ดได้พี่น้องได้เป็นตัวเน้นนะครับเนาะเอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะก่อนมันจะดังก่อนมันจะอันนะครับเอาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มน้ำเนาะครับเนาะครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับ
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
ยังไงเนาะฟังพอแต้มแล้วครับพี่น้องรับศีลรับพรเนาะพี่น้องเนาะ
วันที่สิบหกมีนาสองห้าหกเจ็ดเซียนปาตาน
ครับให้
รัฐบาลไทยได้พี่น้อง
โชคให้หมานกัน
บนล่างวิ่ง
เอา
ห้าตัวเดียวได้พี่น้อง
ให้ช่องของเซียนบูเพิ่
บนล่าง
ปิดปิดเลย
นสรุปก่อน
สายวิ่งสายแลนได้พี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งเป็นแม่น
เอามาสรุปกัน
ให้เพิ่นเอาสรุป
บ่เคย
เด้มาเด้นี่
ก่อนครับผม
ส่วนเพิ่นฟันเน้นให้อยู่ที่
พี่น้องเอฟซีบ่าวแหลม
ห้าเจ็ดเม็ดเดียว
ตั้งหางออกมันเที่ยง
ถ่ากันก่อนจักนิดหนึ่งครับผมครับช่องใหม่นะครับเนาะให้เพิ่นสรุป
โอ้ไปแบ่งกระดาษคุณมันบ่เที่ยง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่
ก่อน
มันมาถึงเครื่องนี่เป็น
สี่ห้า
เอา
หนึ่งเจ็ด
เมาเปิด
ส่วนเลขสามตัวหนึ่งหนึ่งสี่หน หนึ่งห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ด
ขอบคุณขอบคุณบ่าวแหลมด้วยครับเด้อที่มาปั่นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง
ส่วนส่วนตัวเน้นนี่ก็คือสี่ห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อตัวห้าเจ็ดตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ
แฟน เอฟ ซี ของก่อนค่ำพารวย
รัฐบาลไทย
วันนี้เพิ่นกับฟันหาบนล่างครับพี่น้อง
มันมาในเฮงปัง
ฟันห้าเจ็ดตัวเดียวเน้นๆ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าสี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ด เลยพี่น้องเด้อมักตัวใดก็ชอบ อย่าลืม รัฐบาล ขอให้แฟนครับ ปังๆ โชคดีมีชัยสุขูสุคน สวัสดีครับ
อ้าวครับพี่น้อง เอามาเบิ่งกันบัดที่นี่ครับผมเมื่อกี้ช่องใหม่นะครับเนาะ
บอกผิดบอกถือเลย
ครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง
เอา
เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจให้อภัย
ขนาดตัวเลขอ่านว่าถืออยู่
ผู้อ่านอยู่ซุมื้อก็ผิด
กัน
ครับเป็นธรรมดาอ่ะพี่น้องครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ก็แคปหน้าจอเอาไว้ครับผม
ครับป้าโชคดีครับ
ครับพ่อเพชร ครับผม ครับสำหรับครับผมครับแนวทางเนาะครับเนาะรัฐบาลไทยครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี สายวิ่งสายรูดหรือว่าเนาะครับเนาะครับ อย่าลืมนะพี่น้องครับผมครับไปเลือกซื้อเลือกหาเนาะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะครับกับแนวทางรัฐบาลไทยครับผมของบ่าวแหลมพารวยงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมบนล่างวิ่งรูดฟันที่ ห้า ตัวเดียวครับผมสายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะครับมองหาเลขวิ่งตัวเดียวกันอยู่ก็อย่าลืมครับเขามาพบมาพ้อกันแล้วกดติดตามเอาไว้ครับผมต้องการเบิ่งทุกทุกงวดก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อครับพี่น้องครับบ่าวแหลมจะได้นำมาลงให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชมกันเนาะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่แคปหน้าจอครับผม ครับแคปหน้าจอเสร็จแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องนำไปเทียบเคียงครับผมกับสำนักอื่นๆกันเนาะครับเนาะครับหาตัวเด่นๆเด็ดๆกันครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมเซียนหวยพารวยครับผมขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผมพบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนสวัสดีครับผม